อืม นมผึ้ง อร่อยอ่ะ หมูพีหมีภู อืม มันคือนมผึ้งไงจังชิมดิ ไปเล่นกระดาษติดปาก กินไหมลูก <laughs> อร่อยไหม อืม อร่อยเหรอ อืม อืม นิดๆหน่อยๆได้ มันเย็นใช่ไหม อืม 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 หมูหาง อะไรอ่ะ ตูด เป็นไรอ่ะ โชว์ตูด หยุด อะไรอ่ะ ขี้ติดตูดเหรออ้ายอ้ายขี้ติดตูดนะไอ้มา ดูพ่อมันดิ รีบขี้เฉย ร้ายนะ ร้ายนะ ฉันจะกินขี้เหรออ้ายขี้เธอติดตูดฉันแล้วอุ้ยติดมือฉันแล้ว เธอขี้ติดตูดนะมาลี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ป๊าป๊าแกล้งแม่แล้วเนี่ยลูก ป๊าป๊าแกล้งแม่แล้ว อืม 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 ตรงเตารีดก็อร่อยนะ ให้หายเท่าไหร่ สิบห้าบาท อร่อยเหรอลูก อืม มันเรียกแม่กินแล้วเนี่ย อืม ตอรี่ อืม